สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับผมแจ๋วๆเซอร์วิสอีกแล้วครับ มื้อนี้เราสิพามาเบิ่งการเปลี่ยนซีลรถห้าสิบสี่เนาะครับ ว่าช่างเสียงน้อยเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ
รวมบ่รวมเขาก็เปลี่ยนเทื่อแรกบ่
อ่า ตัวนี้จะเป็นฝาบนนะครับ ต้องต้องต้องเปิดฝาบนช่างเพิ่นว่า เพราะมันจะมีปิดล็อกอยู่ข้างเทิงเพิ่นว่านะครับ ผมก็บ่ค่อยรู้นำเพิ่นดอก ผมก็ได้แต่เป็นลูกมือเพิ่นนั่นล่ะ
บ่แม่นครับ ผมเดาไปซื่อนี่นะ
นี่เพิ่นกำลังตอกตอกตอกฝาออกนะครับ แล้วละเห็นไหมตอกตอกขึ้นจากข้างล่างเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออซ้ายขวา
บ่ออก
ออก
บ่ออกต้องฟ้าวดอกมั้งมื้อนี้สองเคสหนึ่งรีบฟ้าวกลับร้านดีกว่า
เอาเอาเอาไปซุบใส่ไอ้ตัวนั้นบ่กันนะหน่อยรวมรวมวะโยกโยกซ้ายขวา
รวม
โยกซ้ายขวา รวมบ่เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนหยัง
เปลี่ยนบูทบูทน่าจะรวมอ่ะ
ตรงไหมมาถึงว่ามันต้องขอ
แม่นรถเซอร์วิสหนึ่งคันครับตกทับตีนเด้อบ่เปลี่ยนน้ำมันก่อนเปลี่ยนน้ำมันก่อนก็ได้ครับ
เป็นอยู่ว่าขายมันเป็น
ตัวนี้ถ้าเวลาเราเปลี่ยนซีลตัวนี้เราเราเราต้องเช็กไอ้พวกพวกบูชพวกหยังมันนำนะครับ เพราะว่ารถห้าสิบสี่มันจะเป็นมันจะมีบูชทองเหลือง บูชทองเหลืองบนล่างครับ ตัวนี้คันบูชหลวมเราเปลี่ยนซีลเข้าไปแล้ว ใส่ซีลใหม่เข้าไปก็แป๊บเดียวก็รั่วอีกครับคันเราบ่เปลี่ยนบูชนำคันเราเปลี่ยนแต่ซีล
ตัวนี้มันมุดหน่อย
แม่นเอาเอาเอาบูชน้อยกับบูชใหญ่ลงมาเลยกับซีลตัวหนึ่ง
ที่ที่ยังว่าข่อยเอาลงมาแล้วนะ
นี่ใส่โอ้ มาก็ลงมาตัวแกะแกะซุบเลย นี่ครับช่างเสียงหน่อยเพิ่นสิเช็คว่าบูท ตัวที่อยู่ไอ้ลูกหมากนี่มันหลวมบ่ เพิ่นสิเอาบูทใหม่มาเช็คเบิ่งนะครับ
บวม
คันบูทใหม่ฟิต ก็ต้องเปลี่ยนบูทครับ
เสร็จก่อนบ่
แม่นเอาผ้าเช็ดออกหน่อยก็ได้เนาะ เอานี่ นี่ครับ ทำความสะอาดก่อนครับว่าเช็คเบิ่งบูทมันมันหลวมบ่ว่าซั่น
บ่รวมครับมันกินซื่อ
เห็นบ่
รวม
โยกซ้ายขวา อ่าโอเคถือว่าได้ เพราะว่าเราตอกตัวนี้เข้าไปมันก็สิฟิตพอดี เพราะว่าตอนนี้เราบ่ทันตอกเข้า
แม่น
พอเราตอกเข้าปึ๊บมันจะบีบเข้าหน่อยหนึ่ง
ถ้าบ่บีบก็ต้องพอกใหม่
แม่นถ้ามันยังหลวมอยู่ก็ต้องเอาตัวนี้ไปพอก
เฮ็ดได้บ่ติด ตอนให้
นะ หลังจากที่ลงมาแล้วครับ
บ่มาอยู่บ่
เพิ่นก็เอาซีลออก เป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็สิเช็คบูชแล้วครับบาดนี้ บูชตัวใต้นี่น่าจะหลวมครับเพราะว่ามันคอนแรง เพราะมีรอยกัดครับเนี่ย มันจะมีรอยกัดอยู่ รอยหะครับบ่แม่นรอยกัดเนาะมันบ่มีแข้ว แล้วก็ เราก็มาเช็คตัวนี้ครับ ว่าตัวตัวคอม้าตัวเนี้ยมันมันมันกินบ่นะครับ ตัวนี้ก็คือน่า บ่กินครับตัวนี้ก็เรียบ ปกติครับ ตัวนี้ เบิ่งช่างเพิ่นสิตอกบูชตัวนี้ออกครับ
อย่ามาหาเบิ่งเลยตอบบ่เป็น
ตัวนี้มันสิตอกยากยากจักหน่อยแหละครับเพราะว่ามันคาแกนคาหยังอยู่
ตอกเลยบ่
ออกเลย
ตอกจั่งใดบ่
ตอนนี้เพิ่น ก็ใช้นิ้วครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเซียนใช้นิ้วจักหน่อย นะครับ
ใส่ว่าห้อยปาดมันอยู่ไสวะ ห้อยต่อ
สิเอานิ้วแหย่หาเหลี่ยมหาลายก่อนตอกบ่ถูกลายเพิ่นว่ามันบ่ออกว่าซั้น
ตายแล้วบ่เห็นแต่ห้อยต่อ จัดเลยบ่
เลย ครับ ตอนนี้ออกมาแล้วครับบูช นี่ครับ มันเป็นหน้าตาแบบนี้ละบูชนี่เห็นบ่ครับรอยมันกิน รอยมันหักครับ สึก พระบ่มีหม้องอยู่ดอกครับ วัดบ่มีพระอยู่เพราะว่าสึกเบิดนะครับ นี่ครับ มันจะกินฝั่งเดียวครับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะบ่กิน ฝั่งหนึ่งมันจะสึกบ่หลายครับ
กินเด้อข้างหนึ่งตีจนมุน
ฝั่งหนึ่งมัน สึกหลายนะครับ ตัวนี้เกิดปัญหาเฮ็ดให้ซีลรั่วครับ เพราะว่ามันโยก
ตี ตีจนมุนหมดแล้ว
มันโยกได้ครับ นี่
บอกคืนไปใส่
เดี๋ยวต้องเบิ่งขั้นตอนการการเพิ่นตอกบูชเข้า ว่าเพิ่นตอกเข้าง่ายบ่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันต้องใช้เครื่องมือพิเศษ
โอ้ตัวนี้มันบ่หลุดเลยบ่
หลุด เอาขึ้นมาก็ได้
บ่หลุด
ได้หลุด เพราะว่าถ้าเราบ่ใช้เครื่องมือพิเศษตัวนี้ มันจะเฮ็ดให้เวลาเราตอกบูชลงไปนะครับ ตอกบูชใหม่ลงไปหัวบูชจะบาน หัวบูชตัวนี้จะบานแล้วพอมันจะไปเข้ากับกับไอ้ตัวตัวคอม้าที่รับบูชอะ มันจะใส่บ่ได้ครับ มันจะเข้าบ่หลวม
ใช้แล้วบูดเนาะ
ล้างก่อน เอานั่นดิ เอาน้ำมาเป่า
นี่นะ
อ่า
สั่งของไง
นี่เพิ่นกำลังสิล้างนะครับ วันนี้เพิ่นมีของเล่นใหม่ครับ อ่า ครับ ของมันต้องมีเพิ่นว่า กาเป่าน้ำมันครับ
ไงกู
มันส่องหารูอยู่ครับ เชี่ยวชาญเรื่องรูครับหมอนี่ เฮ็ดเรื่องรูนี่เก่งคัก แต่กี้
เนี่ยมาถึงโคนแล้ว
แต่กี้เพิ่นว่าขุดกะปูขาย ประเภทจกรูนี่ โอ๊ย เพิ่นว่าประสาว่าซั้น นี่ครับ เพิ่นก็เอาบูชใหม่ใส่แล้วบาดนี้
อาชิม
เดี๋ยวผมขออนุญาตจับให้เพิ่นจักหน่อย
เครียดแล้วบ่จับลองเบิ่งแล้ว
เบิ่งเพิ่นสิต่อเขาเอาโซ่โซ่เครื่องมือพิเศษจังหน่อย นี่ครับเครื่องมือพิเศษ เฮ็ดเองครับ
บ่เชื่อดอก
มันต้องต้องต้องใส่แบบนี้ครับ ไอ้โตโตหัวบูทจั่งสิบ่บานนะครับ คันเราเอาค้อนไปเคาะเคาะเคาะข้างมัน เดี๋ยวหัวบูทบาน งานเข้าครับ ตัวนี้ถ้าถ้าเรามีแท่นอัด ก็ดีครับ เพราะว่าส่วนมากก็ออกซ่อมหน้างานแท่นอัดก็บ่ได้แบกมานำเนาะครับ แท่นอัดก็อยู่ร้าน
เรียบร้อย
นะครับ อันนี้มันสิลงไปไปไปแจบพอดีครับ เพิ่นตอกตัวนี้อีกแล้วเพิ่นก็สิล้างอันนี้ใส่ซิลครับ ล้างอีกรอบนึง ทำความสะอาดเพื่อใส่ซิล
ไปเสร็จแล้วกลับบ้านเลย
ไอ้ล้างไอ้ฝาแคปซูลนะ
โอ้จำเราว่าตกเลย เออ
กำลังทำความสะอาดอะไรทุกชิ้นส่วนครับ
เบิดละตัว
กำลังประกอบครับ ใส่ชิ้นก่อนก็ได้จัง เพราะมันยังยังสิต่อง่ายอะนะ เสาเราใส่ทีหลังก็ได้
แม่น แม่นอยู่บ่
แม่นแม่น เอามาเบิ่งครับเพิ่นกำลังสิ เอาซิลเข้ารูเพิ่นว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านรูครับ
โอ้ไว้ใจผม
เรื่องรูเพิ่นว่าต้องไว้ใจเพิ่น
ผู้ไง
รูแง้รูกะปูครับแต่กี้เพิ่น ว่าที่หนึ่งเลยล่ะของหมู่บ้านว่าซั้น ใส่ซิลก็บ่ยากครับค้อนตอกโป๊กๆลงไปโลด เปลี่ยนซีลอยู่บ่อยู่ขึ้นอยู่กับบูชสองตัวล่ะครับ คันบูชหลวมเปลี่ยนซีลใหม่เข้าไปก็บ่เปลี่ยนบูชก็ แป๊บเดียวก็รั่วครับบ่ถึงสามมื้อดอก
อยู่ตรงคนบ่
เพิ่นว่าอยู่กับหน้าตาผู้เปลี่ยนพร้อมว่าซั้น
เฮ้ยอยู่กับคน
คันหน้าตา ดีจั่งซี้ก็เปลี่ยนจั่งใดก็อยู่ว่าซั้น
มันอยู่กับคนว่าสิ ดูแลมันบ่เท่านั้นแหละ
อ่าเพิ่นว่า เปลี่ยนแล้วบ่แล้วช่างหน้าตาดีปานใด คันบ่ดูแลรักษามันก็รั่วคือเก่าว่าซั้นเพิ่นว่า อ่า ตัวนี้ก็สึกหรอตามอายุการใช้งานครับ รถคันนี้ก็ใช้งานประมาณพันชั่วโมงครับตัวนี้ พันกว่าเพิ่นว่า จักกว่าเท่าใดบุผมก็บ่ทันได้เบิ่ง เปลี่ยนใหม่อยู่ อ่ะ ประกอบเรียบร้อยครับตัวนี้ ทีนี้เพิ่นก็มาเอาบูช บูชตัวเทิงออกครับ
อืม
ตัวเทิงก็ตอกออกคือกันนี่แหละครับแต่ว่ามันสิตอกออกยากยากจักหน่อย
แตกเลยฉีกออกเลย
สิตอกออกยากยากแล้วครับตัวนี้ เราบูชออกได้แล้วครับ เพิ่นก็ทำความสะอาดบาดนี้ เราทำความสะอาดอย่างดีเด้อครับ
โอเคบ่ได้มีส่งมีจะส่ง ครับ
เบิ่งว่าเพิ่นสิใส่ บูชบูชบูชใหม่จั่งใดนะครับตัวนี้ก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ คือกัน
ดูบล็อกมันบ่
แม่น เดี๋ยวผมเอาเครื่องมือพิเศษให้เพิ่นก่อน นะครับ
ลมดีแบบว่า ขี่รถไปร้องเพลง ถึงเบอร์อยู่บ่
นี่ครับเครื่องมือวิเศษ
เอามืดหน่อยไปเสียวะ
อันนี้เจ้าของมาลองเออนั่นแหละ
ลงภาษาอาคม
ฟันตองเลยนะ เวลาเราเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนพร้อมกันนะครับบูทบนบูทล่างสิ้น สามตัวครับเป็นสามตัว ต่อตรงๆเลยหน่อย ให้มันเอียงเด้อ
อืม
ตัวนี้เวลาต่อก็ระวังจักหน่อยครับคันมันลงบ่ส่ำกันมันสิเข้ายาก ต้องให้มันลงเพียงๆกันนะครับตัวนี้
โอ้โอ้
เพิ่นว่าย้านอย่างเดียวว่าซั้น ย้านตีหัวโปมือเจ้าของ <laughs> เพิ่นว่า
ประมาณนี้ก็
พอตีหัวโปมือเจ้าของปุ๊บเนี่ย เป็นช่างมือโปรทันทีเลยล่ะครับ
บ่ บ่เฮ็ดฮอดงานพร้อม
นำมันลงไป อื้อ อื้อเป็นว่า เจ็บ จะเฮ็ดเรื่องหูนี่มักคักครับ อยู่แต่กับหูนี่ล่ะเรา
โอ้ยล่มล่มแท้ๆ
อ่ะ ก็ทำความสะอาดอีกรอบครับ ก่อนสิใส่ แบบนี้ก็ต้องมาเบิ่งขั้นตอนใส่เนาะ อ่ะ เวลาใส่เวลาใส่ตัวนี้ก็มีเครื่องมือพิเศษคือกันครับ
ยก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 
ใส่แขเพิ่นว่ามันจั่งบ่เจ็บแอว ใส่ตรงๆหน่อย เบี่ยงๆหน่อย เออได้ปะ นี่ครับ
เอาเลยครับเอาเลย
ใส่เขียดันขึ้นไปเลยครับพี่น้อง ใส่ง่ายครับนั่นจับ ปานนั่งตั้งขึ้นมา จับ
เอาละมัน
พอแล้วพอแล้วใส่เลย อ่ะตัวนี้จะมี ลูกปืนตัวบนครับ ตัวบนตัวบน โอ้โรงงานขอนเจ๋งครับพี่น้อง ใส่มือต่ออย่างเดียวเลย
เอาเอา เอามันลงไปซื้อ ทำทางทำทาง
แล้วก็ หมุนหมุนจังนะหมุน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 ดุมตัวนี้อ่าให้เฟืองมันลงร่องหมุนโยกหาค่อยๆเคาะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เฟืองมันไหลออก
อืม
เฟืองตัวนี้ครับขึ้นไปมันไหลขึ้นมา
ไปที่มันไหลมา
เวลาใส่ก็จะมีเฟืองตัวนี้ครับระวังจังหน่อยเพราะมันจะไหลขึ้นมานะครับเราต้องงัดเข้าไป เข้าไปเลย โอเค
แม่งเข้าอยู่ซั่น เดี๋ยวระวังตั้งแต่เข้า อ๋ออ๋อ
เอาเข้าลงไป เข้าลงไปเครื่องปั่นกันแล้ว เข้าบ่มันบ่เข้าเนาะ
มันบ่เข้า
เข้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวติดตาม ชมคลิปหน้าครับผม